Selfie Report with My Lil Boy 2
สวัสดีครับนนท์นะครับ ก็วันนี้ก็มา fitting รุ่นพี่ Secret Love ตอน My Lil Boy นะครับผมก็ วันนี้ก็เพิ่งมากันตอนนี้ก็เป็นคิวของไซส์ S แม่ พี่เหนืองรู้สึกว่าเปลี่ยนชุดเป็นชุดนักศึกษาครับ พี่ไม้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับผม
ดีอ่ะพี่ไม้หน้าบวมมากเป็นหวัดด้วย
อ่ะ เอาเหรอครับ เป็นไรครับผม
หัวใจกำเริบ
ตอนนี้ก็รอพี่เหนิงใส่รองเท้าก่อนแป๊บหนึ่ง
เหรออ่ะพี่ม่อนมาก่อนพี่ม่อนมาถ่าย
สวัสดีครับพี่เหนิงครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นผมเตี้ยกว่านิดนึง
ไม่เท่ากันหรอ
ไม่เท่าทีแล้วผมไม่เท่า
อ้าวน้องมีความโตเจอกันอีกทีน้องก็ยังดูกลัวหนูเหมือนเดิมแต่ว่าก็น้อยลง
ก็ยังกลัวอยู่แต่ก็น้อยลงกว่าซีซั่นที่แล้วเยอะ
ใช่ ตอนแรกไม่คุยกันเลยนะที่แล้ว
ใช่ ไม่ยุ่งกันเลยแยกมุมกันอย่างเดียว
งงไปเลย แยกแบบแยกกันออกไปเลยนี่คุยแต่ในกล้องเนี่ยแต่ว่าเจอกันจะไม่คุยกัน
ใช่ ไม่ค่อยคุย
บาย
โอเคจบข่าวครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวภาพบรรยากาศเป็นไงนะครับก็ไปดูกันเลยครับ มาต่อกันนะครับเมื่อกี้หลังจากที่วิ่งไปถ่ายมา มาดิ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรอ่ะ
ถามตัวเองดิ
อ๋อ ชื่อชิม่อนครับผม
วันนี้ fitting เป็นไงบ้างเพื่อน
ก็สนุกดีอะแบบ happy เฮฮา
ครับผมนี่คือตัวละครลับของเรานะครับเราจะมาคอยดูครับว่าซิมอนจะเล่นเป็นใครอะไรยังไงนะครับผม
ต้องแอบเพ้อ เท่าไร
นี่ครับคือแก๊งผมครับผมแก๊งปฏิบัติการจีบพี่แบลครับผม แพ้ไปเรื่อยเลย อันนี้ครับผม คู่จิ้นผมภาคแรก เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ fitting วันนี้สนุกดีครับผม
ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็พวกเราก็ทำกันเต็มที่อยู่แล้วครับ 4 คน
ก็ขอให้ทุกคนช่วยติดตามด้วยนะครับ
จะต้องแอบเพ้อ เท่าไร จะต้องแอบฝัน ไป แค่ไหน จะต้องแอบคิดไปสักเท่าไรจะมีทางไหนที่ฉันกล้าบอกสิ่งที่คิดและเผยคำตอบว่ามีใครตรงนี้มันแอบชอบเธอ
วันนี้ก็สนุกดีค่ะ แล้วก็วันนี้พอมาเห็นถ่ายโปสเตอร์ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของเรื่องราวชัดเจนมาก ซึ่งแบบเหมือนครั้งที่แล้วจะเป็นหนูที่แบบต้องคอยตามเขาไม่ใช่เป็นเขาที่แบบคอยตามหนูแล้ว
ใช่ ภาคนี้ก็จะเป็นผมตามแทน
ก็ดูสะใจดีอะ
อ่ะหมายความว่าไง
ค่ะก็ฝากซีรีส์พวกเราด้วยนะคะ
ครับผมก็รุ่นพี่ Secret Love ตอน My Lil Boy Season 2ครับ
อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
Selfie Report with My Lil Boy 2